คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ เรามาทำความรู้จักดาวเคราะห์น้อยสี่ดวง ที่นักวิทยาศาสตร์จับตาว่าจะพุ่งชนโลกหรือไม่ ขอบคุณข้อมูลจาก บี บี ซี ดอท คอม ครับ คุณอาจนึกถึงภาพดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลกเมื่อกำลังรับชมภาพยนตร์ไซไฟ หรือเมื่อมีข่าวออกมาว่ามันอาจกำลังพุ่งชนโลก แต่ที่จริงแล้วมีองค์กรและหอดูดาวหลายแห่งทั่วโลกที่กำลังจับตามองดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้ด้วยเหตุผลหลายประการดาวเคราะห์น้อยเป็นวัตถุหินที่เหลือจากการก่อตัวของระบบสุริยะของเราเมื่อราว สี่จุดหก พันล้านปีก่อน เรารู้ว่ามีดาวเคราะห์น้อยมากกว่าล้านดวง และส่วนใหญ่อยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อยที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ โดยอยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี ทว่ามันก็มีบางดวงที่เข้าใกล้โลกมากขึ้น และสามารถช่วยให้เราเข้าใจต้นกำเนิดของชีวิต โมนิก้า เกรดี้ ศาสตราจารย์ด้านวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์และอวกาศประจำมหาวิทยาลัยดิโอเพนในสหราชอาณาจักรอธิบาย ดาวเคราะห์น้อยบางดวงเหล่านี้มีสารประกอบอินทรีย์จำนวนมากอยู่ในนั้น ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของชีวิต เธอกล่าว มีสมมติฐานหนึ่งคือสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาบนโลก เนื่องจากส่วนประกอบของสิ่งมีชีวิตถูกนำมายังโลกโดยดาวเคราะห์น้อย แม้ดาวเคราะห์น้อยส่วนใหญ่ไม่เป็นอันตรายและผ่านโลกไปโดยไม่ก่อความยุ่งยากตามมา แต่บางดวงก็มีค่าพอให้จับตามอง มีความสนใจมากมายเกี่ยวกับวัตถุที่เข้าใกล้โลก พวกมันได้รับการตรวจสอบอย่างใกล้ชิด จนกว่าจะรู้ได้ว่าวงโคจรของมันเป็นอย่างไร เพื่อจะได้ประเมินผลกระทบ ส่วนดาวที่อยู่ห่างจากโลกออกไป เรามองหาดวงที่มีองค์ประกอบต่างจากปกติ อากาธาโรเซก นักวิจัยจากคณะฟิสิกส์และดาราศาสตร์ มหาวิทยาลัยเอดินบะระในสหราชอาณาจักรกล่าว ทว่าเมื่อดูจากขนาดความใหญ่ของดาวเคราะห์น้อยกลับไม่ใช่ข้อกังวลเท่าไหร่นัก เรารู้แน่ชัดว่าพวกมันอยู่ที่ไหนและมันกำลังพุ่งไปไหน โรเซกอธิบาย เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับกฎต่างๆที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของพวกมัน และเราศึกษาความผิดปกติต่างๆเพื่อทำความเข้าใจดาวเคราะห์น้อยให้ดีขึ้น หากมันมีขนาดเล็กและเราตรวจหามันไม่เจอ นั่นอาจกลายเป็นข้อกังวลได้จนกว่าเราจะทราบวงโคจรของมัน เธอกล่าวเราพบว่าในตอนนี้มีดาวเคราะห์น้อยหลักๆสามดวงที่กำลังถูกติดตามตรวจสอบจากนักวิทยาศาสตร์ รวมถึงมีอีกหนึ่งดวงที่นาซาถึงกับต้องเปิดภารกิจเพื่อศึกษามันเป็นการเฉพาะ ดังรายละเอียดต่อไปนี้ หนึ่ง อโพฟิส ดาวเคราะห์น้อยอโพฟิสถูกค้นพบในปี สองพันสี่ ชื่ออโพฟิสถูกตั้งขึ้นชื่อตามเทพเจ้าแห่งความโกลาหลและการทำลายล้างของอียิปต์ แม้ดูเหมือนว่ามีโอกาสน้อยมากที่จะพุ่งชนโลก แต่นาซากลับประกาศภายหลังว่ามั่นใจว่าดาวเคราะห์น้อยอโพฟิสจะไม่พุ่งชนโลกเป็นเวลาอย่างน้อย หนึ่งร้อย ปี ขณะนี้เราทราบมาว่ามันจะเคลื่อนผ่านโลกไปอย่างปลอดภัยในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบเก้า โรเซกกล่าว ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้เป็นหัวข้อของการสังเกตการภาคพื้นดินอย่างกว้างขวาง นับตั้งแต่มีการค้นพบ และมันจะเข้าใกล้โลกมาก ใกล้ในระดับที่เรามีดาวเทียมค้างฟ้าอยู่ และเราคิดว่าระยะห่างจากโลกอาจทำให้ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ขยายตัวและเปลี่ยนรูปร่างได้ เธอกล่าว จากข้อมูลของนาซาแรงโน้มถ่วงของโลกจะสร้างแรงดึงที่เปลี่ยนวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ของอโพฟิส และอาจทำให้เกิดดินถล่มเล็กๆบนดาวเคราะห์ดวงนี้ได้ อโพฟิสมีเส้นผ่านศูนย์กลางเฉลี่ย สามร้อยสี่สิบ เมตร หรือประมาณความยาวของสนามฟุตบอล สาม สนาม และมันจะโคจรเหนือพื้นผิวโลกในระดับ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตร ซึ่งใกล้พอที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ถัดมาดวงที่สอง สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ โฟร์ นาซาประเมินว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มีขนาด ห้าสิบสามถึงหกสิบเจ็ด เมตร หรือคิดเป็นประมาณตึกสูง สิบห้า ชั้น โดย สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ โฟร์ ถูกค้นพบในปี สองพันยี่สิบสี่ และมันกลายเป็นพาดหัวข่าวในสื่อทั่วโลกเมื่อไม่นานนี้ เนื่องจากดูเหมือนว่ามันมีโอกาสเล็กน้อยที่จะพุ่งชนโลกในปี สองพันสามสิบสอง นักวิจัยประเมินว่ามีโอกาส หนึ่งในสามสิบสอง ที่มันจะพุ่งชนโลก แต่นาซาได้ตัดความเป็นไปได้นี้ออกในเวลาต่อมา ความท้าทายอย่างหนึ่งที่มาพร้อมกับการสังเกตการดาวเคราะห์น้อย คือการประเมินว่ามีโอกาสพุ่งชนโลกมากแค่ไหน เกรดี้กล่าว เราต้องสังเกตต่อไปเพื่อปรับแต่งวงโคจรและวิถีของมัน ในตอนนี้ยังมีโอกาสราว สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ โฟร์ จะพุ่งชนดวงจันทร์ แต่นาซากล่าวเสริมว่าแม้เกิดการพุ่งชนดังกล่าวจริง แต่มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อวงโคจรของดวงจันทร์บริวารของโลกเรา ถัดมาดวงที่สาม ดีดิมอส และไดมอร์ฟอส ดีดิมอส แปลว่าแฝดในภาษากรีก และมันคือดาวเคราะห์น้อย ขณะที่ไดมอร์ฟอส เป็นดวงจันทร์เล็กๆที่โคจรรอบมันอีกที แต่ดาวเคราะห์น้อยทั้งคู่ไม่ถือเป็นภัยคุกคามโลก แม้พวกมันเคลื่อนผ่านเฉียดโลกอย่างมากก็ตาม ในปี สองพันยี่สิบสอง ดาวเคราะห์น้อยทั้งสองดวงตกเป็นเป้าของโครงการทดสอบการเปลี่ยนเส้นทางดาวเคราะห์น้อยคู่ หรือ ดี เอ อาร์ ที ของนาซาซึ่งส่งยานสำรวจขึ้นไปเพื่อไปชนดาวเคราะห์น้อยไดมอร์ฟอส และให้ตัวยานทำลายตัวเองเมื่อเกิดกระบวนการชน ภารกิจนี้มีจุดประสงค์เพื่อทดสอบว่าหินอวกาศที่อาจเป็นภัยคุกคามโลกนั้น สามารถถูกทำให้เบี่ยงเบนการโคจรออกไปได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ไดมอร์ฟอส และดีดิมอส ถูกคัดเลือกด้วยความระมัดระวัง ดาวเคราะห์น้อยทั้งคู่ ไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่จะตัดกับโลกก่อนการสาธิตเกิดขึ้น และความเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในความสัมพันธ์ของวงโคจรของพวกมัน จะไม่เพิ่มความเสี่ยงใดๆ ภารกิจนี้ส่งผลกระทบต่อไดมอร์ฟอสที่เป็นดวงจันทร์ มันเปลี่ยนวงโคจรรอบดีดิมอส ในการทดสอบการปกป้องดาวเคราะห์ครั้งแรก โรเซกล่าวการเปลี่ยนแปลงนั้นวัดโดยใช้การสังเกตการบนโลกเป็นหลัก เรายังคงติดตามเรื่องนี้ต่อไป ก่อนที่ภารกิจเฮราจะมาถึงในปีหน้า เพื่อตรวจสอบผลกระทบจากการชนกัน และถัดมาดาวเคราะห์ที่สี่ ไซคี นาซาอธิบายว่ามันเป็นหนึ่งในวัตถุที่น่าสนใจที่สุดในแถบดาวเคราะห์น้อยหลัก โดยไซคีถูกค้นพบเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ชื่อของมันตั้งตามชื่อเทพธิดาแห่งจิตวิญญาณของกรีก ไซคีอยู่ห่างจากเราอย่างมาก มันโคจรรอบดวงอาทิตย์ระหว่างดาวพฤหัสบดีและดาวอังคาร และเชื่อกันว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ประกอบไปด้วยโลหะและหิน นักวิทยาศาสตร์คิดว่าโลหะส่วนใหญ่มาจากแกนกลางของดาวเคราะห์น้อย ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างดาวเคราะห์ ดังนั้นการศึกษาไซคีจะช่วยไขปริศนาได้ว่าแกนกลางของโลกเรารวมถึงดาวเคราะห์อื่นๆก่อตัวขึ้นได้อย่างไร ทั้งนี้นาซาเปิดตัวภารกิจทำแผนที่และศึกษาดาวเคราะห์น้อยไซคีเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ถัดมาที่การค้นพบใหม่ๆ เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา หอดูดาวเวรารูบิน เปิดเผยว่ากล้องโทรทัศน์ตัวใหม่ ได้ตรวจพบดาวเคราะห์น้อยมากกว่า สองพัน ดวง และวัตถุอวกาศ เจ็ด ดวง ที่อยู่ห่างจากโลกไปเพียง สิบ ชั่วโมง อย่างไรก็ตามทุกๆปีมีการค้นพบดาวเคราะห์น้อยประมาณ สองหมื่น ดวง โดยหอดูดาวอื่นๆทั้งหมดบนพื้นโลกและในอวกาศรวมกัน หากคุณต้องการทำแผนที่ท้องฟ้ายามค่ำคืนทั้งหมด คุณต้องมีมุมมองที่กว้างมากจริงๆ และนั่นคือสิ่งที่กล้องโทรทัศน์ของหอดูดาวเวรารูบินทำได้ ศาสตราจารย์เกรดี้กล่าว หอดูดาวดังกล่าวคาดว่าจะค้นพบดาวเคราะห์น้อยใหม่อีกหลายล้านดวงในช่วง สองถึงสาม ปีแรกของโครงการ ทำให้นักวิทยาศาสตร์มีดาวเคราะห์สำหรับติดตามมากขึ้น และปลดล็อกเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบสุริยะของเรา ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจาก บี บี ซี ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสารคดีจากคนคนโลกครับ